สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้มี เรื่องนะครับ มาคุยกับเพื่อนๆตามเคยนะครับ แต่อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสสักเล็กน้อยนะครับ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมารู้สึกว่าจะมีประเด็น เยอะแยะต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่นะครับ เรื่องภายในศาล แล้วก็เรื่อง ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรม ที่สืบเนื่องมาจากคดีของน้องชมพู่นะครับ สังคมกำลังตรวจสอบ สังคมมีคำถาม สังคมมีข้อสงสัย รวมถึง พวกเรา ทุกๆคนนะครับเพื่อนๆ มีข้อกังขา มีข้อสงสัย แล้วก็อยากจะถาม ผู้ที่กำลังดำเนินการอยู่กำลังก่อสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ นะ ตามหัวข้อเรื่องนะครับ ถ้าทำความดี ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว เฒ่าขี้โม้เชื่อว่าสังคมนะครับต้องการคำตอบที่ชัดเจนนะครับ เช่น ทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร ทำไมต้องทำ พวกคุณแน่ใจเหรอครับ ว่าพวกคุณทำความดี ว่าพวกคุณทำเพื่อส่วนรวม ว่าพวกคุณเลื่อมใสและศรัทธาในตัวของพญานาคจริงๆ หรือว่า พวกคุณเชื่อ อย่างหมดใจว่าพวกคุณคือสายยานบารมีของพญานาค พวกคุณเชื่อ ว่าพวกคุณมีบุญมีบารมีมากพอที่จะก่อสร้างที่จะทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นขึ้นมา ทั้งๆที่ ผู้ที่ริเริ่มจะทำยังตกเป็นจำเลยอยู่ทั้งสองคน ยังเป็นจำเลยในคดีทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งต้องเสียชีวิตอย่างนั้นเหรอครับ คุณมั่นใจอย่างนั้นนะครับ ถ้าถามว่าทำไปทำไม พวกคุณก็คงต้องตอบแบบเดิมๆนะครับว่าพวกคุณเป็นสายยานบารมีของพญานาค พวกคุณเลื่อมใส พวกคุณเลยอยากจะทำ ถ้าถามว่าทำไปเพื่ออะไร พวกคุณก็ต้องบอกว่า ทำไปเพื่อสายยานบารมีของพญานาคทุกๆคน ถ้าถามว่าทำไมต้องทำ พวกคุณก็บอกว่า เพื่อจะสืบทอดความเชื่อความเลื่อมใสความศรัทธาในตัวของพญานาค ให้มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว อย่างนั้นล่ะครับ พวกคุณแน่ใจเหรอครับว่าทำความดี ว่าพวกคุณทำเพื่อส่วนรวม แต่ที่พวกเราเห็น พวกคุณขายเหรียญที่ระลึก พวกคุณขายลูกแก้ว พวกคุณขายผลิตภัณฑ์ พวกคุณถ่ายทำคลิป YouTube เพื่อหารายได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเรียกร้องอ้อนวอนผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญ พวกคุณโฆษณาประชาสัมพันธ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ถึงอะไรต่างๆต่อมีอะไรมากมาย พวกคุณจุดธูปขอหวย อันนี้เป็นความดีเหรอครับ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์เหรอครับ พวกคุณถูกหวยกันมากมายแล้วเหรอครับ พวกคุณเห็นงู พวกคุณเห็นอะไรต่างๆพวกคุณก็ทำเป็นคลิปทำเป็นคอนเทนต์ขึ้นมา FC ที่คุณกล่าวอ้างผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญ ก็โอนเงินมา พวกคุณตั้งตู้รับบริจาค แล้วพวกคุณก็โฆษณาประชาสัมพันธ์ชวนเชื่อให้คนมาช่วยกัน คุณทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา คุณไม่เคยบอกสรรพคุณ ถึงคุณสมบัติส่วนดีของผลิตภัณฑ์ที่คุณขาย แต่คุณกลับบอกผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญของพวกคุณว่าให้มาช่วยกันซื้อ เพราะคุณมีค่าใช้จ่าย ทั้งค่าทนายความเพื่อที่จะสู้คดี ทั้งค่าที่จะก่อสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คุณแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณไม่ทำลายความเชื่อความเลื่อมใสของบุคคลอื่น คุณแน่ใจเหรอครับว่าคุณทำถูกต้องตามจารีต ตามคติความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ คุณรู้แล้วเหรอครับ ว่าพญานาคของคุณนั้นสีทอง ตระกูลวิรูปักษ์ ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้อัญเชิญ ทั้งๆที่พวกคุณไม่ได้มีคนที่นิมิต หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณรู้ได้อย่างไรครับ แต่ที่พวกเราเห็น พวกคุณร่วมมือกัน แสวงหาประโยชน์แสวงหากำไร จากการขายบุญขายศรัทธาพญานาค เมื่อมีคนสงสัยคลางแคลง อย่างเช่นพวกเรา พวกคุณก็กล่าวอ้างว่าถูกรังแกถูกย่ำยี พวกคุณถูกรังแกถูกย่ำยีจริงหรือ หรือพวกคุณเพียงแค่ถูกขัดขวางประโยชน์มิชอบ หรือพวกคุณถูกจับได้ไล่ทันกันแน่ พวกเรามีข้อสงสัยต่างๆเยอะแยะมากมาย ที่อยากจะถามพวกคุณ พวกคุณแน่ใจ ว่าพวกคุณ ไม่ได้หวังประโยชน์จากพญานาค พวกคุณแน่ใจเหรอ ว่าพวกคุณกำลัง หวังบุญ หวังบารมี พวกคุณแน่ใจหรือ ว่าพวกคุณทำไปเพราะความเลื่อมใสต่อ พญานาค เมื่อพวกคุณถูกตรวจสอบ ถูกสงสัย ถูกข้อกังขาเขามากๆ พวกคุณก็พยายามที่จะอ้อนวอนขอร้องว่าใครที่ไม่เห็นด้วย ก็อย่ามายุ่ง ก็อย่ามาขัดขวาง ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากิน อย่างนั้นหรือ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับพวกคุณ ก็เท่ากับขัดขวางพวกคุณอย่างนั้นหรือ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับพวกคุณ เท่ากับเป็นคนบาปเป็นคนที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนซึ่งทำลายศาสนาอย่างนั้นหรือ ใครกันแน่ ที่เป็นคนบาป และใครกันแน่ ที่ทำลายศาสนา พวกเรา และคนจำนวนมากในประเทศนี้ มีคำถามที่อยากจะถามพวกคุณซึ่งกำลัง ที่จะก่อสร้างที่กำลังที่จะพยายามที่จะทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขึ้นมาให้จนได้ ถามว่าทำไม ชอบทำผิดกฎหมาย ทำไมพวกคุณถึงชอบอ้างบุญอ้างความดี อ้างความศรัทธา อ้างความเลื่อมใส ต่อพญานาค ทำไม พวกคุณชอบอ้างมวลชน อ้างสายยานบารมีพญานาค พวกคุณทำบุญทำความดีกันจริงๆหรือ ทำไมพวกคุณถึงต้องขายของ ทำไมพวกคุณถึงต้องขายบุญ ทำไมพวกคุณถึงต้องขายศรัทธา ใคร ผู้ใดกลุ่มใดก็แล้วแต่เห็นต่าง จากพวกคุณคือคนเลวคือคนบาปกระนั้นหรือ หากพวกคุณทำดีจริงๆพวกคุณไม่ได้หวังสิ่งใด พวกคุณ จงอย่ากลัวการตรวจสอบ ถ้าหากว่าพวกคุณทำถูกต้องทุกอย่างแล้ว พวกคุณ จงอย่ากลัวกฎหมาย ถ้าหากว่าพวกคุณ ไม่ได้กระทำผิดกฎหมาย พวกคุณ จงอย่ากลัวคนดี ถ้าเราคิดว่า เราเป็นคนดีพอแล้ว พวกคุณ จงอย่ากลัวคนชั่ว เพราะคนดี จะต้องชนะคนชั่ว พวกคุณ จงอย่ากลัวการถูกเปิดเผย ถ้าถูกเปิดเผยความดีของพวกคุณ พวกคุณ ต้องขอขอบคุณ คนที่ทำให้โลกได้รู้ว่า พวกคุณคือคนดี หากพวกคุณคิดว่าพวกคุณทำดีแล้ว พวกคุณก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดอีกต่อไปอเล็กซานเดอร์มหาราช กษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ อายุเพียง 20 ปี ใช้เวลาในการรบ 15 ปี ไม่เคยแพ้ผู้ใด ขยายอาณาเขตตั้งแต่อาณาจักรมาซิโดเนีย ซึ่งเป็นยุโรปในปัจจุบัน ตีฝ่าเมืองต่างๆ จนมาถึงเปอร์เซีย ถึงตะวันออกกลาง และในที่สุด ก็มาถึงชายแดนด้านตะวันตกของอินเดีย ในระยะเวลาเพียง 15 ปีอเล็กซานเดอร์ ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า เรา จะไม่กลัวฝูงสิงโต ที่นำฝูงโดยแกะ แต่เรา จักยำเกรงฝูงแกะ ที่ถูกนำด้วยสิงโต ความหมายก็มีอยู่ในนั้นนะครับ ก็คือ ฝูงสิงโตไม่ว่าจะเข้มแข็งมีพละกำลังมหาศาลเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าหากมีหัวหน้าซึ่งเป็นแกะ ก็ย่อมไม่เป็นที่เกรงกลัวแก่ผู้ใดทั้งนั้น แต่เรา ก็จะต้องยำเกรง ฝูงแกะ ถึงแม้ว่าฝูงแกะจะมีกำลังมีความสามารถมีปัญญาอันไม่มาก แต่ถ้าหากถูกนำด้วยหัวหน้า ซึ่งเป็นสิงโต ผู้ซึ่งมีปัญญามีพละกำลังมีความสามารถมหาศาล ก็ย่อมเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่พวกเรา ไม่ได้คิด อย่างที่อเล็กซานเดอร์คิด เพราะพวกเรา ไม่ใช่เป็นฝูงสิงโต ที่นำฝูงโดยแกะ และพวกเราก็ไม่ใช่ฝูงแกะที่ถูกนำฝูงด้วยสิงโต แต่สำหรับพวกเรา เราคือฝูงสิงโตทั้งฝูง ที่แข็งแรง มีพละกำลังมหาศาล มีปัญญา มีความสามารถในหลากหลายแขนงวิชาชีพ มีความรู้ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เรา คือสิงโตทั้งฝูง ที่มารวมกัน ด้วยความคิดเดียวกัน ความคิดที่จะปกป้องศาสนา ความคิดที่จะ รักษา สิ่งดีงามต่างๆ ความคิดที่จะติดตามคดีของเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง พวกเรา ฝูงสิงโตทั้งฝูง พร้อมที่จะขย้ำเหยื่อ ให้แหลกภายในพริบตา สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ